โถกระสูบจุดสูบขีดอีกแล้วเอากระสูบจุดคุณผิดนะครับ นี่ มาแล้วกระสูบขีดที่เราไม่ต้องการนะครับ <laughs> นะ ก็เป็นเหยื่อรุ่นใหม่จิ๋วจี๊ดนะครับสามเซนนะครับตัวนี้ กับคลองดำเนินนะครับ เปิดแล้วนะครับกระสูบน้อยคอยรักนะฮะ โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วมันมาสองตัวเลย อ่าผู้ชม วันนี้แล้วก็เป็นอีกหนึ่งทริปที่ว่าจะมาหากระสูบคลองดำเนินกันนะครับ แล้วเราจะเอาเทคนิคจากที่จะตกบ้านเรามาใช้ได้ไหมเอ่ย ว่าแต่น้ำมันดูออกใสๆอย่างวะ เฮ้ยมีมีนี่เห็นตัวนี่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 เห็นนี่ นี่อยู่ข้างล่างในตัว เห็นเลยอะ เออนั่นนั่นนั่น เมื่อกี้ไอ้นี่อยู่ข้างล่างเลยเว้ย นี่นี่นี่อยู่ข้างล่างนี่ แต่มันไม่กัดว่ะมันรู้ว่ะ โอ้ปลาโคตรรู้เลยอะไรวะ นี่มันนอนนอนอยู่ใต้ใต้กระไดผู้ชมตัวหนึ่งนะ ตัวเล็กมากเลยแต่มีว่ะ แต่ไม่กัดยากจังวะ นั่นนั่นนั่นตัวใหญ่ตัวดีด้วยว่ะ เขาเป็นแค่ตัวดีด้วยเว้ยตัว ครึ่งโล ทำให้ตกใจนะแต่ว่าเราอยากวันนี้ยังไม่ตกใจเลย เออก็แปลกเว้ย เมื่อกี้ขึ้นมาโชว์เพนโตเลยอ่ะ มันมีนะแต่มันแบบว่าวิ่งมาดูแล้วมันก็ไปอะอะไรอย่างเงี้ย โอ้ เดี๋ยวมาแน่เราต้องเปลี่ยนมาเป็นกระดี่นะ กระดี่อาจจะได้ได้ได้เรื่องก็ได้ กระดี่อะกระดี่ ไม่น่าเชื่อว่ะ ไม่ใช่ว่าตกง่ายนะเนี่ย นี่ขนาดเหยื่อเล็กนะไม่ใช่ว่าเหยื่อใหญ่นะ เออนี่เหยื่อเล็กนะท่านผู้ชมไม่ใช่เหยื่อใหญ่นะ อ่ะผู้ชมหายากว่ะ <laughs> กระสูบเลยมันหายากอย่างนี้นะครับ สงสัยจะเอาแค่บรรยากาศนะมั้ง นี่ผู้ชมดูนี่ปลาไม้จิ้มฟันจระเข้ใครเคยเห็นบ้างครับ นี่ครับ เป็นปลาที่ หายากนะไม่ได้เห็นง่ายๆนะ นี่นี่นี่คืออะไรกันแล้วนี่ครับ ปลาไม้จิ้มฟันจระเข้นะเมื่อก่อนแถวบ้านผมเยอะนะ แล้วก็ไม่ได้เห็นมานานแล้วแบบเหมือนมันสูญพันธุ์ทั้งหมดแล้วอะ ดูแบบ เกล็ดเหมือนม้าน้ำปากเหมือนจระเข้นะตัวสีน้ำตาล เกี่ยวขึ้นมาได้ไหมเนี่ย เป็นปลาที่หายากก็ดึกดึกดำบรรพ์อีกสายพันธุ์หนึ่งนะ แต่กระสูบกูไม่เจอเลย ทำไมพวกเซียนๆของคลองเดินเดินก็ห่างกันได้วะเรามันเซียนนะครับ <laughs> เออจากสิงห์บุรีนี่มาเนี่ยเจอได้ อะไรก็รู้ ไม้จิ้มฟันจระเข้ เต็มเลย โอ้ยโอ้ยายไทยซิ่งนี่ว่า คุณยายไทยซิ่ง อ๋อคุณยายนักซิ่ง <laughs> โอ้ยเรือ น้ำกระเพื่อมเลย บรรยากาศนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะคลองสองข้าง คิดว่าเรามาเที่ยวเอาชมบรรยากาศกันแล้วกันถ้าไม่ได้ปลานะวันนี้ <laughs> มันเนี่ยอาจจะดูตามซอกตามซอยคลองที่ เราออกมาอีกทีก็ได้นะ เฮ้ยชันดีนะเนี่ย โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยกระสูบ น่าจะเป็นกระสูบจุดตัวเนี้ย จะได้กระสูบจุดมากเลยกระสูบนี่ให้โดนแล้วโอ้ยพุดพุดพุดปั๊บเลย ไปแล้วไปแล้วกระสูบขีดหรือเปล่า กระสูบขีดของดำเนิน กระสูบขีดของดำเนิน เฮ้ยฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ เอ้ยโถกระสูบจุดสูบขีดอีกแล้วเอากระสูบจุดคนผิดนะครับ นี่ มาแล้วกระสูบขีดที่เราไม่ต้องการนะครับ <laughs> นะ ก็เป็นเหยื่อรุ่นใหม่จิ๋วจี๊ดนะครับสามเซนนะครับตัวนี้ กับคลองดำเนินนะครับ เปิดแล้วนะครับกระสูบน้อยคอยรักนะฮะ อ่ะโอเคครับเปิดไป ไม่ใช่ปลาที่ต้องการนะครับยังได้ปลากระสูบจุดนะครับ อืม นี่ฮะตัวเท่านี้ก้อยเอง อ่ะโอเคครับผม ไม่โดน เป็นอะไรวะป่า มีสกัดไม่โดน โดนเยอะโอ้โดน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 นี่ โดนแล้วโถตัว อะไรอ่ะผู้ชม เขาเรียกเขาเรียกเขาเรียกป่าวะเนี่ย ฮะนี่เขาไม่ได้เรียกป่าเรียกป่า ตัวเท่านี้ อะไรอ่ะ อยู่สิงห์บุรียังใหญ่กว่านี้อีกนะ ลูกปลา สาย โอ้โห เล็กสุดที่เคยได้เลยนะเนี่ยสิงห์บุรียังใหญ่กว่านี้เยอะเลย โดนโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วมัน โดนแล้วโดนแล้วมันมาสองตัวเลย สองตัวเลยคือมาสองตัวเลย เนี่ยมันต้องจังหวะนี้เนี่ยจังหวะที่มันแย่งกันกัดอะถึงจะได้ตัวผู้ชม อืม นี่ กระสูบจุดอีกแล้วนะ กระสูบจุดเอ้ยกระสูบขีดเออ กระสูบขีดอีกแล้วไม่เจอกระสูบจุดเลยก็เซ็งเลยอ่ะ โอเคครับปล่อยมาตัวนี้
อ่าโอเคผู้ชมสงสัยไม่ได้ตัวแน่เลยครับตกมาสักพักไม่มีตัวแหละก็คงต้องกลับบ้านแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็ได้อยู่ประมาณ เอ่อสี่ตัวห้าตัวมั้งแต่ว่าอีกสองตัวนั้นไม่ได้ ไม่ได้ถ่ายคลิปนะเป็นปลาช่อนกับปลากระสูบนะเดี๋ยวขึ้นรูปดูนะครับ อ่าก็ประมาณนี้แหละ ก็โอเคครับผมอย่างน้อยก็ได้เห็นแล้วนะครับปลากระสูบคลองดำเนินสะดวกถือว่ามาไม่เสียเที่ยวนะครับ
ถ้ามาผิดวันนี่
ก็โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ตัวไปก่อนสวัสดีครับ